สวัสดีครับ ผม coffeelucky นะครับ แล้ววันนี้ก็จะมารีวิวปากกาควง Nope Element Sakura Limited Edition กันครับผม อ่าเพิ่งมาถึงมือสดๆร้อนๆเลยนะครับ ส่งตรงมาจาก Nope จากจีนโดยตรงเลยครับผม ตัวนี้นะครับ Sakura Limited Edition นะครับ ที่เป็น Nope Element เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ packaging สวยงามมากครับ แล้วก็ ดูดีจริงๆ แล้วตัวนี้ก็เห็นคนอื่นพูดกันว่าควงดีกว่า Nope Element ทั่วไปอีกด้วยนะครับ ก็เลยแบบ ไม่ว่ายังไงก็อยากจะลองดูสักครั้งนะครับผม มาดูที่กล่องกันก่อนเลยก่อนแกะนะครับ นี่กล่องก็เทียบกับ Nope Element ธรรมดาที่จะเป็นลายตัวลายพรางใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นลายซากุระนะครับ ด้านหลังมีเขียนภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็ความเร็วในการร่วงของซากุระอยู่ที่ห้าเซนติเมตร น่าจะต่อวินาทีหรือไงนี่แหละครับอืม ก็สีชมพูนะครับ แบบที่ Nope Element ยังไม่เคยมีมาก่อนด้วย เดี๋ยวไปแกะดูข้างในกันดีกว่าครับผม ออกมาแล้วนะครับโอ้มีอะไรหลายอย่างเต็มไปหมดเลย อันนี้ปากกา เอาไว้ทีหลังสุด ของดีต้องเก็บไว้ทีหลังนะครับ มาดูที่อันนี้กันก่อน อันนี้เป็น รู้สึกจะเป็นสติกเกอร์นะครับ อืม เป็นสติกเกอร์ลายที่ Nope น่าจะเป็น Nope ทำเองเนอะ น่าจะเขียนว่า spinning นะครับ สองฝั่งเลย spinning spinning แล้วตรงกลางก็เป็นสติกเกอร์ชื่อ Nope นะครับ ตัวนี้แถมมาให้ในกล่องด้วยนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็น ถ้าให้เดาน่าจะเป็นชิ้นตรงกลางเนอะ ที่เป็นสีเงินอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติ Nope Element ตัวนี้จะเป็นสีเงิน อันนี้ก็แถมชิ้นสีขาวมาให้เปลี่ยนด้วย ผมคิดว่าสีขาวน่าจะเข้ากว่าด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็น product tag เนอะ มีสามใบ ตัวนี้เป็นใบสีชมพูเฉยๆ แล้วก็มีเขียน limited edition Element Sakura Limited Edition ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ ในกล้องน่าจะไม่เห็นเขียนไว้ว่า ยี่สิบสามจุดห้า เซนติเมตร กับ ยี่สิบสองจุดศูนย์ กรัมครับผม Design by Nope Studio อืม ด้านหลังไม่มีอะไร แล้วก็อีกแผ่นเป็นภาษาจีนนะครับ ที่ผมอ่านไม่ออก แต่ก็เท่าที่ดูคร่าวๆก็น่าจะเป็นเหมือนๆกันว่าบอก ตัว stat ของตัวปากการุ่นนี้นั่นเอง แล้วก็ อันนี้เก็บไว้ข้างๆ เรามาดู ของจริงกันดีกว่าครับผม นี่นะครับ Sakura Limited Edition ครับผม เดี๋ยวไปดูกันทีละจุดเลยดีกว่า รูปร่างโดยรวมเนี่ยเหมือนกับ Element ทั่วไปนะครับ แต่ว่าที่ต่างกันก็คือตัวแหวนตรงนี้รู้สึกปกติจะเป็นสีขาวใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้มาเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคยมีเขียนว่า Nope Element นะครับ แล้วก็มีตัว grip สีขาวขนาบข้างกับ grip ปลายที่คล้าย Doctor Grip นะครับ ส่วนตัวถ่วงน้ำหนักเนี่ยที่ปกติจะเป็นสีเงินเนอะ แต่ว่าครั้งนี้ก็ให้เข้ากับธีมเป็น สีออก จะว่าชมพูก็ไม่เชิง น่าจะต้องเรียกว่า rose gold อะไรประมาณนี้เนอะ อืม มันเป็นสีประมาณนั้น ตัวลายตรงฝาตรงนี้นะครับ จากเวอร์ชันทั่วไปที่จะเป็นลายพราง Element เนอะ ครั้งนี้เป็นลายซากุระครับผม แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆละลองแกะกันดีกว่าครับ อืม แกะได้ไม่ยากเหมือนกับ Element เวอร์ชันทั่วไปเลยนะครับ แกะออกมาดูสักด้านหนึ่งเนอะ อืม หน้าตาโดยรวมเหมือนกับ Element เวอร์ชันทั่วไปเลยครับผม องค์ประกอบทุกอย่างเหมือนกันหมด นี่ครับ ถอดตรงชิ้นตรงกลางได้ ไหนๆก็ถอดมาละ เปลี่ยนเลย เพราะผมเชื่อว่าสีขาวมันต้องดูดีกว่า นี่ครับผม ก็องค์ประกอบโดยรวมเหมือนกับ Element ทั่วไปเลย ก็เป็นตัวด้ามที่มีชิ้นตรงกลางนะครับ แล้วก็ที่ปลายก็มีฝาใส่อยู่อย่างนี้ แล้วก็มีกริปขนาบข้างสองชิ้น กับกริปลิงที่เขียนว่า Nope Element นะครับ ส่วนปลายสุดก็จะเป็นนี่ครับ ตัวถ่วงน้ำหนักที่เห็นหลายคนบอกกันว่าน้ำหนักมันจะเบากว่า Nope Element ทั่วไปอยู่เหมือนกัน แล้วก็คลุมด้วยกริปที่คล้ายกับ ด็อกเตอร์ Grip นะครับ เป็นตัวปิดท้าย ถึงจะมีใบ stat มาให้แต่ว่าเราก็ต้องลองวัดลองชั่งเองนะว่ามันจะตรงกับที่เขาให้มาหรือเปล่านะครับ น้ำหนักผมชั่งได้ประมาณ ยี่สิบสองจุดหนึ่งจุดสอง กรัมครับ ก็คิดว่าอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ หรือว่าอาจจะว่าตาชั่งผมไม่ค่อยตรงก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ส่วนความยาว ตรงนี้ผมวัดได้ ยี่สิบสามจุดสาม เซนติเมตรครับผม ก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับ stat ที่ให้มามาก จะยึดตามตัว จะยึดตามตัวรายละเอียดที่ให้มาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เหมือนเช่นเคยว่าเดี๋ยวเราจะไปลองควงมันกันดีกว่าครับผมว่ามันควงดีกว่า Element Version ทั่วไปจริงหรือเปล่านะครับอืม มันรู้สึกเบากว่าตัว Nope Element ทั่วไปจริงๆ อาจจะไม่ได้แบบเบากว่าอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเวลาควงแล้วรู้สึกได้เลยว่าน้ำหนักมันแรงเหวี่ยงมันน้อยกว่า ซึ่งจริงๆส่วนตัวผมแล้วผมชอบมากกว่าครับ เพราะอย่างที่หลายคนทราบกันว่าผมไม่ค่อยควงปากกาหนักเท่าไหร่ แล้วก็ Nope Element เนี่ยจัดว่าเป็นปากกาที่หนักมาก หนักมากเกินไปสำหรับผมนะครับ ทำให้ตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบเลย บวกกับ feeling body เนี่ยจริงๆ feeling ดีมากครับผม รู้สึกมาตั้งแต่ตอนควง Nope Element รุ่นทั่วไปแล้วเหมือนกันท่านว่า feeling body เนี่ยดีมาก แต่ว่าส่วนตัวแอบรู้สึกว่าอันนั้นมันหนักไปก็เลยไม่ค่อยได้ควงเท่าไหร่ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ตัว ตัวถ่วงนี่เนอะที่ว่าตัวสี Rose Gold เนี่ยน่าจะน้ำหนักเบากว่าทำให้ใครที่รู้สึกว่าถ้า Nope Element รุ่นทั่วไปเนี่ยหนักเกินไป ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ดีมากเลยครับ แล้วก็นี่ครับมีตัวนี้แถมมาให้ด้วยเป็น Pen Spinning Wax นะครับ ตัวนี้จริงๆปกติผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ แต่ว่าเห็น มิสเตอร์ Nope เขาใช้อยู่เหมือนกัน นี่นะครับ เป็น แว็กซ์รูปดอกซากุระนะครับ ก็เห็นเขาว่าเอาไว้ใช้แบบถูมือก่อนควงปากกา น่าจะทำให้ ใครที่มือลื่นเกินไป น่าจะทำให้ควงง่ายขึ้น แต่ส่วนตัวผม ไม่ค่อยมีปัญหานั้นสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็คิดว่าน่าจะเก็บไว้ในสภาพนี้แหละครับ มาในกล่องแว็กซ์รูปดอกซากุระสวยงามเลยครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Nope Element Sakura Limited Edition ครับผม ตัวนี้ก็เห็นทาง มิสเตอร์ Nope บอกมาว่าก็จะผลิตเป็น Limited Edition ตามชื่อเลยนะครับ ก็คือผลิตมาจำนวนจำกัดครับ โดยเท่าที่ทราบมาเนี่ยก็ในปัจจุบันเหลือประมาณแค่ สี่ถึงห้าร้อย ด้ามในโลกนี้เท่านั้นนะครับ ที่ยังพอหาซื้อได้ ในร้าน Spin Studio ก็ได้มาจำหน่ายบางส่วนครับผม ในราคาด้ามละ หกร้อย บาทครับ ก็เรียกได้ว่าราคาค่อนข้างสูงเลยเมื่อเทียบกับ Nope Element ทั่วไปครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็น Limited Edition ที่เป็นของดีจริงๆ นักสะสมเนี่ยขอบอกว่าพลาดไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วครับผม แล้วก็ใครที่ชื่นชอบ มิสเตอร์ Nope หรือว่าชื่นชอบใน Nope Element เนี่ย ก็คิดว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าลองมากๆเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ